สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ พามาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ เกือบ 5 โมงแล้วนะครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบัง ตอนนี้ลานกลางทุ่ง ติดรถไฟอยู่ครับ ยังไปไม่ได้ รอรถไฟลากตู้คอนเทนเนอร์ผ่านไปก่อนนะครับ ปิดการจราจรทั่วชั่วคราว ประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ มาแล้วครับ ขบวนนี้ ลากตู้คอนเทนเนอร์เข้ายังลานรถไฟนะครับ นี้มีตู้สั้นนะครับ ปิดการจราจรอยู่ข้างหน้าก็ไปไม่ได้นะครับ 34 แคร่ 60 กว่าตู้นะครับ ตู้ที่ขึ้นมากับรถไฟก็จะเป็นตู้ที่ขึ้นมาจากลานลาดกระบังนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าลูกค้าโรงงานแถวใกล้ๆ สมุทรปราการอะไรก็มาขึ้นที่แหลมฉบังนะครับ บางคันก็วิ่งเอาหัวลากวิ่งตรงมายังท่าเรือเลยก็ได้นะครับ สิ้นสุดขบวน